สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ชาแนล อร่อยจังก็มาชวนเพื่อนๆทำ ยำรวมมิตรลูกชิ้นอร่อยๆแซ่บๆทานกันนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบก็หาง่ายๆครับเพื่อนๆเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับจะมีลูกชิ้นหลากหลายประเภทเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เพื่อนๆใช้ลูกชิ้นตามชอบได้เลยนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี พริกกระเทียมขึ้นช่ายนะครับน้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยครับในขั้นตอนแรก ผมจะทำการปั่นพริกกับกระเทียมก่อนนะครับเพื่อนๆก็ผมใช้พริกจินดาแดงสิบสองเม็ดนะครับกระเทียมจีนหกกลีบ กระเทียมดองหนึ่งหัวนะครับใส่ลงไปครับ ผมจะปั่นแห้งๆนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ปั่นให้ละเอียดเลยครับ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพริกกระเทียมปั่นของเรา ถ้าเพื่อนๆจะใช้ครกโขลกเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมก็จะเทลงในภาชนะนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการผสมเครื่องปรุง ในนี้นะครับเพื่อนๆ ผมใช้น้ำปลาครับสี่ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองสี่ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆ ทำการคนนะครับให้เข้ากันครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บอีกสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำการบี้ๆน้ำตาลของเราให้ละลายเลยนะครับ ชิมรสชาติครับถ้าเพื่อนๆชอบ รสชาติที่ มากหรือน้อยกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมหรือลดได้นะครับตรงนี้แต่ว่าผมจะใช้สูตรนี้นะครับเพื่อนๆต่อไปเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยครับ ผมใช้ลูกชิ้นรวมนะครับห้าไม้นะครับ สำหรับลูกชิ้นตรงนี้ถ้าเพื่อนๆชอบลูกชิ้นชนิดไหนก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับตามชอบได้เลยนะครับ ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ต่อไปผมจะใช้หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ อีกหนึ่งหัวครับใส่ลงไปครับ หรือเพื่อนๆจะใช้หอมแขกก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าไม่มีจริงๆก็ใช้หอมแดงก็ได้ครับ ต่อไปตามด้วยขึ้นช่าย ขึ้นช่ายซอยอีกประมาณสามต้นนะครับใส่ลงไปครับ ทำการคนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ยำรวมมิตรลูกชิ้นแซ่บๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำทานกันนะครับ ต่อไปเราก็มาตักเสิร์ฟนะครับใส่จานเตรียมรับประทานได้เลยนะครับเพื่อนๆ สีสันน่ารับประทานเลยนะครับ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับส่วนผสมทั้งหมดผมลงไว้ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ สำหรับ ช่องทางการติดตามรับชม นี่ครับสีสันน่ารับประทานเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับช่องทางในการติดตามรับชมก็จะมีอยู่สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองก็เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับในชื่ออร่อยจังนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ